สวัสดีครับวันนี้ดัมมี่พาชิมนะครับจะปั่นจักรยานนะครับไปตามล่าหาโจ๊กครับรสต้มยำกุ้งนะครับซึ่งเพิ่งได้เคยกินนะครับอร่อยมากแล้วก็ติดใจนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าที่ไหนมีขายบ้างเขาบอกว่าซื้อในเซเว่นก็ตามมาหลายเซเว่นแล้วนะครับ ก็ยังไม่เจอเลยนะครับ แล้วก็ มีพรายกระซิบบอกว่าเซเว่นแถวๆนี้มีเดี๋ยวดัมมี่ลอง ตามไปดูนะครับว่าจะมีจริงหรือเปล่านะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาที่จอดรถจักรยานก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่บน จักรยาน ตามล่า หาโจ๊กครับรสต้มยำกุ้งนะครับ น่าจะเป็นโซนนี้นะ น่าจะเป็นโซนนี้ เจอแล้วอ้าวไม่ใช่ต้มยำกุ้ง อุ้ยอยู่นี่15 บาท เอ๊ะเขาบอกว่า10 บาททำไมมัน15 บาท ช่วงรถมันหายไปแล้วถ้าใครยังไม่เคยกินนะครับแนะนำ ลองกินดูอร่อยมาก นี่ครับโจ๊กครับ รสต้มยำกุ้งเดี๋ยววันนี้จะกลับไปกินนะครับ เดี๋ยวขอไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับ นี่น้องปกติอันนี้มัน เคย10 บาทไหม เคยขาย10 บาทไหมเห็นมีพี่เขาบอกว่า10 บาทหรือว่าเป็นโปร รู้แล้วครับเขาลดผ่าน all member นะครับเพราะฉะนั้นเหมา เราต้องเหมานะครับเพราะว่าเหลือ2ถ้วย20 บาทเท่ากับตก ถ้วยละ10 บาทเท่านั้นนะครับเราต้องเหมาครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวกลับไปทำกินกันนะครับ
I'm having a lot of fun.
เรามาต้มน้ำก่อนแล้วกันนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จัดการ แกะเลยนะครับโอ้โหมีช้อนอย่างดีด้วย มันมีเป็นถุงต้มยำด้วยนะครับ อร่อยมากๆนะครับเคยกินแล้ว ติดใจก็เลยไปซื้อมากินใหม่นะครับ ปิดไว้รอสักครู่นะครับ คนซะหน่อยคนซะหน่อย จะได้ไม่เป็นก้อนนะครับ แล้วก็ปิดไว้มันเดิม รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมรับประทานเดี๋ยวจะลองรับประทานให้ดูนะครับว่ารสชาติยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับแหมก็ต้องเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับเนื้อโจ๊กเข้มข้นมากๆนะครับ โจ๊กคัพมาม่ารสต้มยำพร้อมรับประทานครับ ฟินมากนะครับ ปกติแล้วนะครับเวลาเราทานพวกอาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปแบบนี้นะครับเราจะกังวลว่าเอ๊ะรสชาติมันจะเหมือนของจริงไหมเนาะแต่โจ๊กคัพมาม่ารสต้มยำกุ้งรสชาติเหมือนของจริงมากนะครับวันนี้ที่นำมาให้ทุกท่านได้เห็นได้ดูแนะนำนะครับไม่ใช่เป็นโฆษณาแต่อย่างใดเพราะว่ารับประทานแล้วอร่อยจริงๆก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับลองไปหาซื้อดูได้นะครับดัมมี่ซื้อที่ 7-Eleven นะครับอาจจะไม่ได้มีทุกเซเว่นนะครับลองเข้าไปดูว่ามีใน 7-Eleven ที่ไหนบ้างนะครับช่วงนี้อยากจะบอกว่าเขาลดราคาอยู่ปกติถ้วยละ15 บาทแต่ตอนนี้ถ้าซื้อ2ถ้วยตก20 บาทก็เป็นถ้วยละ10 บาทเท่านั้นเองนะครับลองหาซื้อนะครับเหมาะอย่างยิ่งนะครับรับประทานเวลาหิวตอนดึกหรือไม่ก็ยามเช้านะครับเหมาะที่จะเป็นอาหารยามเช้าสำหรับทุกท่านจริงๆนะครับโจ๊กคัพมาม่ารสต้มยำกุ้งนะครับอร่อยมากๆครับสำหรับดัมมี่พาชิมวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแวะไปหารับประทานได้นะครับสวัสดีครับ